เทศบาลตำบลเชิงดอยเปิดโรงเรียนชลาบาลภายใต้โครงการพัฒนาระบบการดูแลผู้สูงอายุและพัฒนาคุณภาพชีวิต จังหวัดเชียงใหม่ประชุมเพื่อพิจารณาคัดเลือกผู้นำท้องถิ่นที่ปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี 2559 สถาบันวิจัยดาราศาสตร์ชวนชมปรากฏการณ์ฝนดาวตกส่งท้ายปีในคืนวันที่ 14 ธันวาคมนี้ กลุ่มผู้คัดค้านกว่า 40 คนรวมตัวกันที่หน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อขอให้ชะลอการส่งร่างกฎหมายพรบความปลอดภัยทางชีวภาพ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงของข่าวท้องถิ่นนะคะ ทาง LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 4 แห่งนี้ค่ะ วันนี้พบกันในวันพุธที่ 9 ธันวาคม 2558 นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามผ่านทาง LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 4 ช่องหมายเลข 30 แล้วก็ทางช่อง Hi Not New ได้เป็นประจำทุกวันค่ะ เริ่มต้นกันด้วยการเปิดภาคเรียนนะคะคุณผู้ชมต้องเรียกว่าเป็นการเปิดภาคเรียนของโรงเรียนชลาบาลค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการให้การศึกษาแก่ผู้สูงอายุนะคะ หรือที่เรารู้จักกันในนามของโรงเรียนชลาบาลนั่นเองค่ะ ก็มีทั้งหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนนะคะ เดินทางไปศึกษาดูงานกันอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีค่ะ ที่ได้เปิดภาคเรียนนะคะใหม่กับโครงการพัฒนาระบบการดูแลผู้สูงอายุและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของอำเภอดอยสะเก็ดนั่นเองค่ะ ที่อาคารศรีสุภาอักษรวัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงพระโพธิรังสีเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาระบบการดูแลผู้สูงอายุและพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะโดยมีนายวิจิตรหลังสรรนายอำเภอดอยสะเก็ดกล่าวรายงานและนายเฉลิมสารแปงนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชิงดอยนะคะกล่าวต้อนรับค่ะมีนักเรียนโรงเรียนชลาบาลวันนี้นะคะจำนวนกว่า 400 ท่านค่ะเข้าร่วมในการเปิดโครงการในวันนี้ด้วยนะคะนอกจากนั้นท่านพระเดชพระคุณค่ะก็ได้กล่าวสัมโมทนีคาถานะคะให้แก่นักเรียนโรงเรียนชลาบาลมีทั้งคณะผู้บริหารพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้สูงอายุในพื้นที่ค่ะเข้าร่วมโครงการกันเป็นจำนวนมากนะคะนายเฉลิมสารแปงกล่าวว่าเทศบาลตำบลเชิงดอยได้จัดตั้งโรงเรียนชลาบาลขึ้นเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2556 มาจนถึงปัจจุบันนับว่าเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุในพื้นที่และเพิ่มพูนความรู้ด้านเทคโนโลยีส่งเสริมภูมิปัญญาและสุขภาพดีทั่วหน้าค่ะนอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุสามารถนำความรู้ที่ได้จากโครงการนะคะไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันภายใต้แนวคิดที่ว่าถ่ายทอดภูมิปัญญาศึกษาเทคโนโลยีแก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีคุณภาพนั่นเองค่ะ ค่ะต้องขอชื่นชมนะคะสำหรับโรงเรียนชลาบาลค่ะที่ได้ถ่ายทอดความรู้นะคะต่างๆให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดนั่นเองนะคะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ค่ะที่เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ต้นแบบนะคะคุณผู้ชมที่หลายหน่วยงานก็เข้ามาศึกษาดูงานกันอย่างต่อเนื่องนะคะต่อกันด้วยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะจัดประชุมเพื่อพิจารณาคัดเลือกผู้นำท้องถิ่นที่มีการปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นนะคะประจำปี 2559 ค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นายมงคลสุขใสรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการประชุมพิจารณาคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันค่ะและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเข้ารับรางวัลปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี 2559 โดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาประกอบไปด้วยนายประจวบกันทิยะปลัดจังหวัดเชียงใหม่พลตำรวจตรีมนตรีสัมบุญนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นายสมพลแสนติเกษตรจังหวัดเชียงใหม่นายวินยูบุญสุวรรณพัฒนาการจังหวัดเชียงใหม่นายบุญลือธรรมธนานุรักษ์จ่าจังหวัดเชียงใหม่นายวิสุทธิ์จรบุรีเจ้าหน้าที่พนักงานปกครองชำนาญการนายบุรพามหาบุญญานันท์อดีตประธานกกต.จังหวัดเชียงใหม่ค่ะนายชนะชัยเศรษฐพัฒน์อดีตนายอำเภอผู้ทรงคุณวุฒิและนายเรืองฤทธิ์จอมสืบนะคะอดีตนายอำเภอผู้ทรงคุณวุฒิร่วมกันเป็นประธานขออภัยค่ะร่วมกันเป็นคณะกรรมการพิจารณานะคะในการประชุมได้มีมติค่ะว่าวันที่ 18 ธันวาคมนี้จะมีการลงพื้นที่เพื่อไปติดตามแล้วก็ประเมินการปฏิบัติงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลที่ถูกเสนอชื่อให้รับรางวัลดังกล่าวนะคะประกอบไปด้วยกำนันยอดเยี่ยม 3 รายค่ะผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมจำนวน 5 รายแพทย์ประจำตำบล 1 รายนะคะซึ่งโครงการนี้ก็เป็นของกระทรวงมหาดไทยค่ะได้มีคำสั่งให้ทางจังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นผู้คัดเลือกผู้นำท้องถิ่นเพื่อเข้ารับรางวัลดีเด่นประจำปี 2559 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
เชียงใหม่นะครับท่านชนะชัย เดชพัฒน์อดีตนายอำเภอ นะครับ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็มีท่านเรืองวิทย์จอมสืบ
ค่ะก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีทั้งสองเรื่องนะคะคุณผู้ชมไปต่อกันที่ปรากฏการณ์ฝนดาวตกกันบ้างนะคะเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ฝนดาวตกส่งท้ายปีนี้จริงๆค่ะคุณผู้ชมทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์นะคะได้เชิญชวนให้คุณผู้ชมค่ะร่วมกันชมปรากฏการณ์ฝนดาวตกนะคะที่จะเกิดขึ้นในคืนวันที่ 14 ธันวาคมนี้ค่ะ ดร.
ครับ
สรันโปสยจินดานะคะรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเปิดเผยว่า
25 ธันวาคมนะครับ
ในคืนวันที่ 14 ธันวาคมนี้
ตอนเช้า
จะมีฝนดาวตกเจมินิดค่ะหรือฝนดาวตกกลุ่มดาวคนคู่นะคะเกิดขึ้น
ใกล้ๆรุ่งเช้าก็ถึงประมาณ
ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง
10 กว่าดวง
4-17 ธันวาคมของทุกปีค่ะเกิดขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะสังเกตได้ทุกภูมิภาคค่ะในบริเวณที่ท้องฟ้ามืดสนิทไม่มีแสงรบกวนนะคะที่น่าลุ้นไปกว่านั้นค่ะก็คือปีนี้นะคะเป็นคืนวันที่ 14 ค่ะซึ่งตรงกับคืนเดือนมืดนะคะไร้แสงจันทร์รบกวนมีโอกาสที่จะมองเห็นฝนดาวตกสูงถึง 120 ดวงต่อชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมในปีนี้ก็คาดว่าจะสามารถมองเห็นฝนดาวตกเจมินิดนะคะได้ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำหลังดวงจันทร์ลับขอบฟ้าเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะคะของวันที่ 14 ธันวาคมไปจนถึงรุ่งเช้าของวันที่ 15 ธันวาคมค่ะจุดศูนย์กลางกระจายอยู่บริเวณกลุ่มดาวคนคู่ระหว่างดาวพอลลักและดาวคลัสเตอร์นะคะสังเกตได้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือสถาบันวิจัยดาราศาสตร์ค่ะจึงได้ร่วมกับอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จัดกิจกรรมขึ้นกิจกรรมหนึ่งค่ะคุณผู้ชมมีชื่อว่าเปิดฟ้าตามหาดาวนะคะที่บริเวณยอดดอยอินทนนท์ซึ่งถือว่าเป็นจุดสูงสุดแดนสยามค่ะซึ่งเป็นจุดที่ท้องฟ้าดีที่สุดในประเทศไทยนะคะนั่นหมายความว่าจะสามารถมองเห็นดาวตกได้อย่างชัดเจนค่ะคุณผู้ชมในวันที่ 14 นี้นะคะก็นอกจากคืนวันที่ 14 แล้วก็ยังมีฝนดาวตกเกิดขึ้นหลายวันค่ะไม่ว่าจะเป็นคืนนี้นะคะคืนวันที่ 9 ธันวาคมค่ะก็จะมีฝนดาวตกเกิดขึ้นนะคะขออภัยค่ะอัตราการตก 15 ดวงต่อชั่วโมงนะคะและในคืนวันที่ 22 ธันวาคมอัตราการตก 10 ดวงต่อชั่วโมงค่ะผู้ที่สนใจสามารถแจ้งความจำนงนะคะเข้าร่วมกิจกรรมเปิดฟ้าตามหาดาวที่บริเวณยอดดอยอินทนนท์ได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-225-569 ต่อ 305 ค่ะ
แล้วก็ไม่มีแสงจันทร์รบกวนนะจึงเป็นปีหนึ่งที่เราคาดการณ์ว่าจะได้เห็นดาวตกเจมินิสฝนดาวตกเจมินิสจำนวนเยอะมากครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้ก็เป็นความร่วมมือนะคะของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติร่วมกับอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะได้จัดกิจกรรมให้คุณผู้ชมนะคะได้ไปนอนดูดาวกันค่ะท่ามกลางบรรยากาศอากาศเย็นสบายแบบนี้นะคะคุณผู้ชมในช่วงเช้าหลังจากดาวตกเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไปชมทะเลหมอกกันที่ยอดดอยอินทนนท์ค่ะกิจกรรมนี้นะคะเปิดให้คุณผู้ชมได้ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมเพียง 120 ท่านเท่านั้นนะคะสามารถแจ้งความจำนงค่ะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-225-569 ต่อ 305 นะคะหรือติดตามรายละเอียดได้ที่ www.narit.or.th ค่ะ120 ท่านเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมในวันที่ 14 ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะไปชมปรากฏการณ์ฝนดาวตกกันนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่มีฝนดาวตกมีจำนวนตกนะคะเยอะที่สุดนะคะถึง 120 ดวงต่อชั่วโมงกันค่ะไปชมกันได้นะคะในคืนวันที่ 14 ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะปิดท้ายกันด้วยวันนี้นะคะมีกลุ่มผู้คัดค้านในเรื่องของ GMO ค่ะมากกว่า 40 รายนะคะมารวมตัวกันที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะยื่นหนังสือขอให้ชะลอการส่งร่างกฎหมายพรบความปลอดภัยทางชีวภาพผ่านจังหวัดเชียงใหม่ไปยังสภานิติบัญญัติแห่งชาตินั่นเองค่ะ เช้าวันนี้ที่หน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นะคะได้มีกลุ่มผู้คัดค้านและผู้ได้รับความเสียหายมายื่นหนังสือเพื่อขอชะลอและแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อปรับปรุงร่างพรบความปลอดภัยทางชีวภาพค่ะโดยมีนายประจูบกันทิยะปลัดจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้รับหนังสือนะคะตัวแทนผู้คัดค้านเปิดเผยค่ะว่ากลุ่มผู้คัดค้านมารวมตัวกันในวันนี้เนื่องจากไม่เห็นด้วยต่อกฎหมายฉบับนี้เพราะว่ามีหลายๆอย่างที่ไม่ถูกต้องนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับในการทำ GMO ค่ะเป็นสิ่งที่ชาวบ้านทำไม่ได้นะคะเพราะจะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากและจะต้องเป็นคนที่มีเทคโนโลยีสูงค่ะซึ่งเกษตรกรส่วนมากนะคะไม่สามารถที่จะทำ GMO ได้ค่ะจากการวิเคราะห์ค่ะโดยนักวิชาการด้านกฎหมายและสถาบันรวมไปถึงองค์กรภาคประชาสังคมนะคะเห็นว่าร่างกฎหมายนี้มีเจตนาในการเปิดให้มีการปลูกพืชดัดแปลงพันธุกรรมค่อนข้างเสรีและเปิดช่องให้ผู้ประกอบการไม่ต้องรับผิดชอบความเสียหายค่ะโดยอ้างเป็นเหตุสุดวิสัยนะคะไม่ได้บัญญัติให้ผู้ที่ครอบครอง GMO ที่ได้รับอนุญาตหากปลดปล่อยสู่สิ่งแวดล้อมไม่ต้องรับผิดชอบและชดใช้ความเสียหายค่ะในกรณีที่ทำให้เกิดผลกระทบทั้งที่เป็นผลกระทบต่อสุขภาพสิ่งแวดล้อมและผลกระทบทางเศรษฐกิจสังคมเป็นต้นนะคะ องค์กรเกษตรผู้ประกอบการและเครือข่ายของประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็เห็นว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะจะส่งผลกระทบต่อเกษตรอินทรีย์ผู้ประกอบการและผู้บริโภคอาหารเกษตรอินทรีย์อย่างร้ายแรงค่ะเนื่องจากพระราชบัญญัติดังกล่าวไม่ได้นำเอาหลักการป้องกันไว้นะคะพร้อมกับหลักการผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมตามพิธีหมายศาลว่าด้วยเรื่องของความปลอดภัยทางชีวภาพค่ะซึ่งเป็นหลักการสากลมาบัญญัติไว้โดยกลุ่มผู้คัดค้านนะคะก็มีข้อเรียกร้องที่สำคัญอยู่3ประการค่ะนั่นก็คือ 1. ขอให้แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อปรับปรุงร่างกฎหมายก่อนเสนอสู่สภานิติบัญญัติแห่งชาติโดยให้ตัวแทนผู้ประกอบการผู้ที่ได้รับผลกระทบตัวแทนเกษตรเข้าร่วมในการปรับปรุงร่างกฎหมายค่ะ 2. นะคะพิจารณา นำข้อเสนอแนะของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรวมไปถึงกระทรวงพาณิชย์ไปใช้ประกอบกับการปรับปรุงร่างกฎหมายฉบับนี้ค่ะและ 3 นะคะนำหลักการป้องกันไว้ก่อนหลักการคำนึงถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายปรับปรุงร่างกฎหมายให้มีความสมบูรณ์ขึ้นค่ะซึ่งกลุ่มผู้คัดค้านนะคะเห็นว่าการปรับปรุงร่างกฎหมายที่มีกระบวนการดังกล่าวจะสามารถป้องกันกิจกรรมเกี่ยวกับ GMO ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อเกษตรรายย่อยผู้ประกอบการด้านการเกษตรและอาหารผู้บริโภค
เรารู้สึกว่ามีหลายๆอย่างที่มัน
อธิปไตยและความมั่นคงทางอาหารของประเทศชาติได้อย่างแน่นอนค่ะ
ไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะของเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ ผลประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับจริง ๆ มันคืออะไร เพราะว่าเขาอ้างว่ามันจะช่วยให้ เพิ่มผลผลิตขึ้น จะทำให้แก้ปัญหาตรงนี้ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วปัญหาของความยากจนของชาวบ้านของเกษตรกรทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าผลผลิตตกต่ำนะ เราผลิตได้เยอะมาก แต่ปัญหามันอยู่ที่ราคากลไกของราคา การทำ GMO เนี่ยมันเป็นการผลักดันให้เกษตรกรไปอยู่ใต้อำนาจของบริษัทไม่กี่บริษัท เพราะว่ามันไม่ใช่การพึ่งตนเอง แต่มันเป็นการไปพึ่ง ธุรกิจยักษ์ใหญ่เป็นส่วนมาก เพราะว่า พันธุ์ GMO เนี่ยมันไม่ใช่ของฟรี เป็นสิ่งที่เราจะต้องจ่าย ฉะนั้นการทำ GMO เนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวบ้านทำไม่ได้ มันจะต้องใช้เงินมาก แล้วก็ใช้คนที่มี เทคโนโลยีสูง ซึ่งเกษตรกรเราไม่สามารถที่จะทำตรงนั้นได้ ถ้าเราเปิดฟรีตรงเนี้ย คนที่จะมาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในเมล็ดพันธุ์ทั้งหลายที่เรากินทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่ชาวบ้าน แต่มันจะเป็นบริษัทข้ามชาติเป็นส่วนมาก ซึ่งตรงนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมาก เพราะว่าเมล็ดพันธุ์คือสิ่งที่ปู่ย่าตายายเราพัฒนาและรักษา แล้วก็ส่งต่อมาจนถึงพวกเราทุกวันเนี่ยมันเป็นมรดกชีวิตของพวกเราของคนไทย แต่อยู่ๆเราก็จะให้ต่างชาติเข้ามา แล้วก็ตัดต่อพันธุกรรมนิดหน่อยแล้วก็จดสิทธิบัตรเป็นของตัวเองเนี่ย ผมรู้สึกว่าเป็นการให้ที่ ง่ายเกินไป แล้วก็เป็นการให้ที่ให้ชีวิตลูกหลานของเรากับบริษัทไปเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง
แน่นอนนะคะก็ต้องมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมในข้อเสนอของกลุ่มผู้คัดค้านในวันนี้นะคะทางจังหวัดเชียงใหม่เองก็จะนำไปหารือกันค่ะเพื่อที่จะหาแนวทางช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาต่อไปด้วยนะคะทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวสารในข่าวท้องถิ่นวันนี้ค่ะกลับมาติดตามข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นทาง LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 4 แห่งนี้นะคะได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสมัชยานอล่าพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ